Hello สวัสดีครับผมสงกรานต์ชันเอาได้ไหมครับชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง ก็ตอนนี้เองนะก็คือหายทางหายจาก Minecraft ไปนานแบบนานมากๆเลยทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรฮะ วันนี้นะฮะ ผมจะมายึด Ancient City นั่นเอง คือถามว่าทำไมต้องยึด Ancient City เพราะว่า Ancient City นะฮะเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ใน Minecraft ที่ monster ไม่มีทางเกิดนอกจาก Warden ซึ่งอ่ะเราจะเราอาจจะจับเราอาจจะเหลือ sculk seeker ไว้นิดนึงก็ได้เนาะ มาคือคือเอาง่ายๆคือผมจะไม่ผมจะไม่ทำลาย seeker ทั้งหมดผมจะให้มันเหลือสักอันเพื่อให้ Warden มันเกิดเล่นๆนะโอเค ซึ่งอันนี้ก็เป็นประตูที่ผมมาก็คือผมมานานแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วแฮะมันอยู่ด้านล่างนี่ปะ ผมไม่กลัว Warden นะทุกคนผมไม่กลัวผมไม่กลัวเลยไม่กลัวฮะ มีโทเทมอะมีของกันตายเยอะแยะจึ๊บไปเลย เหมือนจะตรงนี้ปะ อืมด้านล่างตรงนู้นมันไม่ใช่ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมขุดอ๋อใช่ขุดตรงนี้ไงเออตรงนี้ฮะปักท็อตไว้เลย ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมจะคือตอนนั้นคือผมแล้วก็เดินเดินมั่วๆแล้วไปเจอ Ancient City ได้ไงก็ไม่รู้ ผมว่าตอนนี้ต้องทำทางดีๆแล้วฮะทุกคน ไปด้านล่าง โอ้ โอ้ อ๋อรูตรงนี้ฮะ โอเคตรงนี้ผมขุด seeker หมดแล้วมันเหลือแค่ ไม่หมดดีกว่า โอ้ no ไม่หมดฮะ seeker ไม่หมด อ่า เอาไงดี seeker นี้ต้องทำลายก่อน อืม แบบหนึ่ง ตรงนี้เอ้ยตรงนู้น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 โอเคโอเคผมเจอละ ถ้าเราขึ้นมาบนนี้เนาะ แต่มันก็ดีอย่างนะที่ประตูเราไม่ไม่ได้ไปโผล่ที่ Ancient City เลยมันดียังไงเพราะว่าเราจะไม่จะเอกกับ Warden เลยไม่จะเอกกับ Ancient City เลยไงเออ อ่ะ นี่ฮะถึงแล้ว โอเคผมทำทางตั้งแต่ด้านล่างด้านล่าง Ancient City มาถึงตรงนี้แล้วเนาะโอเคไม่เสียเวลาเราไปเราไปยึด Ancient City เลยผมทำทางกลับดีๆไว้ละ อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาอยู่ด้านล่างนี้ฮะ ปักท็อตเลย ก็รู้อยู่นะว่าซอมไอ้พวก ไปละมาหรือเปล่า มันมาหรือเปล่า มันมาหรือเปล่าไม่มาใช่ไหม ดักเน็ตขอร้องหยุดเถอะเออชืบ ไม่มี seeker ใช่ไหม อ่า โอ้มี soul lantern ด้วยฮะ ขุดลงไป ค้างคาว Seeker Seeker อยู่ไหนอะ Seeker อยู่ด้านบนนี้ปะ จึ๊บ เช็คก่อน มี อ๋อ ไม่ใช่ โอเคไม่มีฮะ ตรงนี้ไม่มี Seeker มีแต่เซนเซอร์ แล้วตรงนี้มี Seeker ไหม ไม่มี ไม่มีก็ดีแล้ว ไม่มี Seeker ก็ดีแล้ว ผมปักท็อตเลย ชึบ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ตกใจ เห็น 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 catalyst นึกว่า Warden อะ มีไหม มีเซ็นเซอร์ ไม่มี Seeker ใช่ไหม ท็อตหมด ไม่มีฮะ แถวนี้ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ชืบ อย่าลืมนะ ผม ผม ผมต้องเหลือ Seeker ไว้สักที่หนึ่งสวยๆ ต้องเหลือ Seeker ไว้ที่หนึ่ง เผื่อผมจะทำ ทำฟาร์ม Warden เหรอ <laughs> ไม่สิ เผื่อผมจะแบบเลี้ยง Warden ไว้สักตัว ถึงรู้ว่ามันอันตรายนะ แต่ผมก็อยากจะมี Warden ไว้ ไว้ที่นี่สักตัวหนึ่งฮะ มันก็ deep dark สมชื่อเลย มืดมาก โอ้ไม่ก็เพราะท็อตอาจจะไม่พอก็ได้มั้งเผลอๆแล้วอะแต่ไม่ต้องห่วงนะที่นี่มอนมอนไม่เกิดนอกจาก Warden ฮะ ที่มันมอนไม่เกิดนั่นแหละ มันก็เลยทำเป็นฐานทัพได้ฮะ ถ้ายึดแล้วมันเป็นฐานทัพสบายเลย ไม่ต้องไม่ต้องปักท็อตด้วยซ้ำฮะ ถ้าเกิดยึดแล้วอะเพราะมอนมันไม่เกิดนะฮะ โซไม่ใช่นั่นเทียน เหมือนไม่มีเหรอ หรือหรือว่า ผมน่าจะขุดไปหลายอันแล้วป้าทุกคน ชึบเช็คก่อน เช็คก่อน แต่แต่ไม่มีก็ก็ดีอย่างอะผมผมจะผมจะได้ยึดที่นี่ซะเลย Seeker Catalyst อ่ะ อันนี้ก็เป็นด้านนอกละ เป็นที่ลามมันลามไปด้านนอกละ ขนแกะฮะ โอ้ Seeker ตรงไหน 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 ตรงไหนฮะ โอ้ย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 เดี๋ยวมันมา มันมา อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน เอฟ สาม บี เสียงมันดังจัง เสียง Warden ดังมาก อยู่ไหนอะ แม่งระดับอ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ Seeker อยู่แถวนี้อ่ะ ผมต้องหา Seeker ให้เจอ ผมจะขุดขนแกะไปอุด seeker แล้วนะทุกคน โอ้ย โทเทมถือไว้แน่นเลย อะ โอ้ย มันรู้ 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 โอ้ย จะตาย จะตาย อ้า ตายแล้วฮะ หนึ่งชีวิต ว้า ถึงขั้นต้องเอาเตียงมาเลย ไม่ไหวอ่ะ มันต้องใช้น้ำยา night vision ทุกคน พอเอาเตียงมาแล้วนะโห set spawn ไปแล้วด้วย ไปต่อ เราต้องยึด End City ให้ได้ ชุบ โอ้ย ระยะไม่ถึง ไม่มีเนาะ ทุบเลย เออ หายไปแล้วหนึ่ง ผมจะให้ Warden มันเกิดตรงไหนดี หรือไม่ก็ให้มันไม่ให้มันไม่ให้ Warden ไม่เกิดเลยอีกต่อไป แต่ผมอยากแต่ผมก็อยากจะเลี้ยงมันไว้สักตัวหนึ่งนะ ประเด็น นั่นเดี๋ยวนะ นั่น อ๋อ ผมว่าพอเอาจุดนี้ละกันเนาะ เอาจุดนี้ละกันเป็นจุดที่ให้ Warden มันเกิด เออ แล้วผมจะกดกระโดดทำไมเนี่ย ให้จุดนี้นะ ผมจะให้จุดนี้ไป เกิดไหม ไม่เกิด ไม่เกิด สเกลเซนเซอร์ ตรง ตรงนี้ ผมจะเว้นจุดนี้ไว้นะ เออ ตรงนี้ เช็คก่อนเลยฮะ บินเช็คดีไหม ก็ดี ตรงนั้นมีอีกจุดหนึ่ง มี seeker อีกจุดหนึ่ง ตรงนู้นก็มี ตรงนี้คือผมต้องการว่าขนแกะฮะ ผมจะเอาขนแกะไปอุดมันก่อน ซึ่งขนแกะก็ขโมยตรงนู้นมาได้ ขอขโมยหน่อยครับ สิบอันก็พอนะ ฟึบ มาละ ไปแล้วพี่ ผมไปแล้ว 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 มันเกิด โอ้ ตรงนี้มี seeker อีกอัน อยู่ด้านล่างนั่นฮะ ไปตรงนู้นดิ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น โอ้ มันรู้ผมอยู่ตรงนี้ ไม่โดนฮะ มันยิงผมไม่โดน มันไม่มี มันไม่มีทางยิงผมโดน จะตายแล้วจะตาย มาใช่ไหม มันมา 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 โอ้ ตรงนู้นมีอันนึง <gasps> โอ้ no ชื่อ ไป ไม่เกิดไม่เกิด อันนี้ stage อันนี้แต่นี่ stage สองแล้วมันไม่เกิด Shut up Shut up ดุด อุดไปเลยฮะ อุดเรียบร้อย ผมบินหนีละ ผมไปละ บ๊ายบาย แล้วก็รอมันมุดดิน บ๊ายบาย โอเค มันไม่ลิงก์ อันนั้น อันนั้นด้วย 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 อันนั้นด้วยฮะ อืม ทุบก่อน ทุบก่อน แล้วไปละ ตรงนู้นสองอัน ตรงนี้ไม่มีแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม เหมือนจะไม่มีแล้วฮะ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีแล้ว ตรงนู้นอีกสองอัน ที่ต้องที่ต้องไปเสี่ยงไปเสี่ยงทำลายมัน <gasps> จึบ ตรงนี้ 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 นี่ฮะ โอ้ย ไป รีบดิ โอ้ย มีอีก มีอีก มุดดินไปแล้วหนึ่งตัว มุดดินไปแล้วหนึ่งตัว ตรงนู้นทิกเกอร์ฮะ ไป เองก็ไปด้วย ไปดิ เออ เองก็ด้วย ไปให้หมด หายไปให้หมด ด้านบนนี้เหรอ ก็หายไปเหมือนกัน ตรงนี้ก็ด้วย ไม่ต้องมี เฮ้ย เดี๋ยว ไปด้วย หายไปให้หมด มันเกิดมาประมาณดูทรงแล้วผมนับนับตูดนับคร่าวๆแล้วมันมาห้าตัวเลยป่ะห้าหกตัวเลยผมดันมันทำให้มันเกิดมาห้าหกตัวเลยทุกคน <sighs> รู้สึกว่าจะเคลียร์หมดแล้วป่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมบินเล่นแล้ว seeker ไม่ดังคือผมเคลียร์หมดแล้วแหละ ใช่ไหมคือถ้าเราๆคือ seeker ที่นี่มันมีกี่อันเนี่ย เราๆคือ seeker ที่นี่มีก็ สี่สิบสองอันอันนี้ยังไม่นับที่ผมรื้อไปที่บ้านอีกคือเยอะมากคือเยอะมากจุดเกิดมันเยอะมากอ่ะคือแบบมันถ้าเกิดใครลงดันเนี้ยแล้วแบบแล้วแบบไม่แล้วแบบไม่ไหวจริงหรือประสบการณ์น้อยอยู่อ่ะอย่าอย่าหาทำอย่าเลย ยากจริงฮะที่เนี่ย นี่คือของตันแล้วนะนี่คือของเยอะแล้วนะของเยอะยังลำบากเลยอ่ะ ผมต้องหาก่อนผมต้องส่องอีกหน่อยมันจะมี seeker เหลืออยู่ไหม ถ้ามันจะเหลือค่อยขุด นี่เหลือไหมเอ่ย มันเดินตรงไหน เสียงเดินนายก็แบบอ๋อด้านล่างด้านล่าง อืมหมั่นไส้ฮะ หมั่นไส้มานานละ นี่ผมไม่ถึงนะระยะระยะไกลมากตรงนี้ ขอหน่อยเถอะผมขอฆ่ามันหน่อยเถอะทุกคน สแปมยิง เออตายสักที ไอ้บ้า เฮ้ย drop อะไรฮะมันถามว่ามัน drop อะไรมัน drop catalyst ฮะ ใช่ฮะมันวา warden ค่า warden drop sculk catalyst แค่หนึ่งอันเท่านั้นไม่ว่า looting สาม looting เก้าเก้าเก้ามัน drop แค่หนึ่งอันเท่านั้นทุกคน คือคือมันมันล็อกแค่หนึ่งอันน่ะแล้วดูเหมือนว่าเราจะเคลียร์หมดแล้วป่ะใช่ไหม วีลองบินเล่นดู มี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  มีอยู่มีอยู่ ตรงไหนอะแล้วตรงไหนมันอยู่ไหน มันยังมีอยู่ทุกคน มันยังมีอยู่อ่ะมันซ่อนอยู่แถวนี้แหละ แล้วบนนี้ไม่มีแล้วเหรอ ไอ seeker ฉันเกลียดแกฉันเกลียดมันอะ ผมเกลียดมันทุกคน มันอยู่ไหนอะแล้วมันอยู่ไหนอะทุกคน แล้วมันอยู่ไหน อันสุดท้ายปะมันจะเป็นอันสุดท้าย ตรงนี้มันยังมีอยู่ฮะ ตรงนี้มันยังมีอยู่ เป็นสแตทเราต้องระเบิดตรงนี้ทิ้งไปเลยไหม ไม่สนความสวยงามมันจะระเบิดมันทิ้งไปเลย ระเบิดให้มันเป็นจุนไปเลย โอ้มันอยู่ด้านล่างนี่ไงอ๋อนี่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  อืม ยังไม่หมด นี่พูดสุดท้ายของผมแล้วนะ อันนี้คือพูเซตสุดท้ายของผมแล้ว ผมพูจะหมดแล้วฮะ ด้านล่างฮะ ด้านล่าง ด้านล่างหมดแล้ว มาลงมา มาลงมา ไม่มีแล้วฮะ เหมือนจะไม่มีแล้วปะ รอแค่มันหายไป รอแค่มันบุดดินไปแล้ว ผมบินดูคร่าวๆแล้ว ไม่มีแล้วฮะ ไม่น่าเหลือแล้วฮะ ที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วทุกคน ใช่ไหม ถ้าเจอผมขุดทิ้งเลย ถ้าผมเจอสเกลชีเกอร์ผมจะขุดมันทิ้งเลย น่าจะหมดแล้วปะ ถ้าหมดแล้วคือ ถ้าหมดแล้วคือภารกิจเราวันนี้น่าจะจบแล้วฮะ ส่วนไอ้ ไอ้จับให้ Warden เป็นสัตว์เลี้ยงผมขอไป part หน้าละกันนะ part นี้เหนื่อยละ เหนื่อยจริงๆกับการ กับการบินไปบินมาแล้วก็ไล่ทุบเซนเซอร์ เอ้ย seeker ให้หมดนี่แหละทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ตรงนี้ ตรงนี้อาจ อาจจะเหลืออยู่ มีไหม ไม่มีนะเคยไม่มี ไม่มี ไหน ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไปแล้วใช่ไหม ตรงนี้ไปแล้วฮะ สักวันหนึ่งผมอาจจะมาบูรณะที่นี่ ไม่ก็ ไม่ก็อาจจะปล่อยอย่างนี้ไว้เลย มันก็ดูเท่อีกแบบนึง แต่ แต่ก็อาจจะตก อาจจะซ่อมมันหน่อยอะ เนาะ โอเค ไหน มันจะหมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยัง seeker ทั้งหลาย ฮะ ไอ้บล็อกขี้ฟ้อง ไอ้ ไอ้บล็อกขี้ฟ้องเอ้ย หมดยังฮะ ผมน่าจะหมดแล้วป่ะทุกคน ตรงนี้มี ตรงนี้เหมือนผมยังไม่ได้สำรวจเยอะเท่าไหร่ หมดหรือยังฮะ seeker นะเอ้ย เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีแล้วทุกคน ใช่ปะ ไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแล้ว เหมือนจะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เอาล่ะทุกคน ไม่น่าเหลือแล้วฮะ มันไม่น่าเหลือแล้วกับไอ้บล็อก Skull Shaker และตอนนี้ Ancient City กลับมาเป็นเป็นของผมแล้วทุกคน ก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเลี้ยง warden เพื่อคือคือผมจะมาจับ warden ขังไว้ในที่ที่หนึ่งนั่นแหละ โดยที่โดยที่การขังครั้งนี้คือ warden จะไม่มีทางมามากระทืบเราฮะและเราจะให้ warden มันอยู่กับเราตลอดไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ